สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์นะคะยายแก้วจะพาเพื่อนๆ FC ที่รักทุกทุกท่านไปเรียนด้วยกันนะคะ วันนี้ ไปเรียนด้วยกันเนาะ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังมืดอยู่นะคะ เพราะว่าไร้แสง พระอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็หนาวเหน็บนะคะ หนาวเหน็บค่ะ หนาวเหน็บติดไฟแดงนะคะ ติดไฟแดงก็จะแหงนกล้องขึ้นสูงหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวมันติดทะเบียนรถเขานะคะ เพราะว่าประเทศนี้ หรือประเทศไหนก็คงจะคล้ายๆกันนะคะ เราจะไม่ถ่ายเอาผู้คนที่อยู่ใกล้ๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันผิดกฎนะคะ บางทีเขาอาจจะร้องเรียนเราได้เนาะ เราก็ถ่ายเอานู่นแหละ ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวนู่นเนี่ยเนาะคะ เนาะแล้วก็ ไปแล้วนะคะสองข้างทางนะคะสองข้างทาง ก็จะมีบ้านคนเรียงรายกันนะคะ ขอบอกก่อนนะคะ เมืองลูเบกเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นเมืองเล็กๆเมือง เหมือนเชียงใหม่นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ผู้คนก็ไม่แออัดเท่าไหร่เนาะจะไม่มีตึกสูงเหมือน เมืองใหญ่นะ อย่างเช่นเมืองเบอร์ลิน เมืองเคิร์น อะไรพวกนี้เขาจะสวยงามเนาะเป็นเมืองหลวงเขาจะสวยงาม แต่ที่ลูเบกนี่เป็นเมืองเล็ก ๆ เมืองท่องเที่ยว นะคะ กะว่าวันอาทิตย์นี้จะไปซื้อปลาที่ทวังมุนเดอร์นะคะ ก็จะได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ดูภาพเก่าๆเดิมๆไปก่อนเนาะ ก็ดูภาพเดิมๆไปก่อน โอ้ วันนี้รถตรงนี้ไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันเลย8 โมงมาแล้ว วันนี้late สายหน่อยนะคะ เพราะว่าครูบอกว่ามาสายหน่อยก็ได้วันนี้ เพราะว่าครู ติดธุระครูต้องปั่นจักรยานมาโรงเรียนนะคะ ประเทศนี้เขาจะไม่นิยมนั่ง รถเก๋งหรือว่ารถอะไรมานะ เพราะว่าคนส่วนมาก จะปั่น จักรยานมานะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ น้ำมันประเทศนี้แพงมากค่ะ แพง น้ำมันประเทศนี้แพง เนาะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใช้นะคะรถเนาะ มันแพงกว่าบ้านเราจริง ๆ เนาะก็ยังว่าแหละค่าครองชีพแพงอะไรอะไรก็แพงเนาะ แต่ ก็เป็นการดีนะคะ เพราะว่า ประเทศนี้ก็ ที่จอดรถก็ต้องเสียนะคะ จอดตาม ที่สาธารณะก็ต้องมีที่หยอดเหรียญเก็บตังค์เนาะไม่ได้จอดฟรีเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราข้างฟุตบาทนี่ก็ยังจอดฟรีได้นะ ประเทศนี้ไม่ได้นะคะ มันจะมีที่หยอดเหรียญ หยอดเหรียญจอดรถอ่ะมันก็จะมีบัตรจอดรถ ไว้ในรถให้เขามองเห็นนะคะ ประเทศนี้ไม่มีอะไรฟรีหรอกค่ะทุกอย่างไม่มีอะไรฟรีต้องเสียภาษีให้รัฐบาลทุกคนนะคะ เนาะ ยัง นี่นะคะติด อันนี้ก็ติดไฟแดงอีกรอบนะคะ นี่จะเป็นเมืองท่านะมีเห็นน้ำไหมคะ มีสะพาน ตรงนี้จะยกขึ้นได้นะคะเวลาเรือใหญ่มาก็จะเงิกขึ้นนะคะให้เรือใหญ่ผ่านเนาะ นี่นะคะ หนองน้ำนะ สายน้ำรอบเมืองลูเบกนะคะ สายน้ำนี่จะรอบเมืองนะคะรอบเมืองเลย รอบเมือง เราก็จะติดไฟแดงอีกรอบนะคะ นี่ให้ดูไฟแดงเยอะเหลือเกินนะคะ นี่ไฟแดงเยอะเหลือเกิน ให้ดูฝั่งนี้ฝั่งโรงงานนะคะ วันนี้มาทางเส้นโรงงานนะ มาทางเส้นโรงงาน ไม่มาทางเส้นโบสถ์นะ วันนี้มาเส้นโรงงานนี่ โรงงานผลิต หลายอย่างนะคะเป็นโรงงานใหญ่นะคะ เป็นโรงงานใหญ่ โรงงานก็จะมีเรือส่งสินค้ามาลงนะคะก็จะมีรถขน อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะนี่คือรถขน ของจากโรงงานไปยังบริษัทต่างๆนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นโรงงานนะคะ เราจะเห็นโบสถ์อยู่ฝั่งนู้นทุกทียายแก้วก็จะมาจากฝั่งนู้นนะคะฝั่งที่มีโบสถ์เนาะวันนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือท่าเรือนะคะเป็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำก็มีเรือ อันนี้คือ คิดว่าเหมือนบ้านเราเนาะสมัยก่อนก็จะเป็น สถานี อะไร มันคล้ายๆสถานีรถ นะคะ รถรางสมัยก่อนนู้นนะ อันนี้ก็จะเป็น หอบังคับการยกสะพานขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่ไฟเขียวอีกแล้วไฟแดงอีกแล้ว หลายแยกจริงๆนะคะเห็นไหมคะตรงนู้นจะเป็นแม่น้ำนะคะ จะเป็นแม่น้ำ ที่จอดขาวๆเป็นเรือโบราณนะคะ ตอนนี้เขาก็ ไม่ค่อยได้วิ่งนะคะ ไม่ค่อยได้วิ่ง นานๆ ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เนาะ สายๆค่ะก็จะเปิด ให้นักท่องเที่ยวลงชื่อเข้าใช้ไม่รู้เสียตังค์เข้าชมเปล่านะคะ ทีนี้เราก็ไปต่อนะคะ อีกสองแยกไฟแดงก็จะถึงโรงเรียนนะคะ โอ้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  อันนู้นคือประตูหลังเมืองนะคะ เดี๋ยวยายแก้วจะพาขึ้นไปดูสักวันหนึ่งเนาะ ใช่ไหม คงเป็นประตูหลังเมือง ประตูเข้าทาง มันก็จะมีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มีหน้าเมือง หน้าเมืองก็จะมีสิงโต มีฮอยซันทัวร์ อันนี้คือหลังมาจะมาหลังเมืองนะคะ หลังเมือง วันนี้ไม่มีแสงแดดนะคะ ไม่มีแสงแดด ไม่มีแสงแดด วันนี้หนาวเหน็บค่ะ หนาวเหน็บ หนาวเหน็บ บอกตรงเลยหนาวเหน็บ หนาวเหน็บ เจ็บเข้าไปในกระดูกนะคะ ตามธรรมดาแล้วยายแก้ว ถ้าไม่ได้เรียนยายแก้วก็อยู่เกาะช้างแล้วนะคะ ว่ายน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้ววันนี้ แต่ทีนี้เราต้องเรียนให้จบนะคะ ปีนี้ต้องเรียนต้องสอบให้จบ เพราะว่ารัฐบาลให้โอกาสมา 5 ปีแล้ว เพื่อนๆที่มาพร้อมกันนะคะ ที่เรียนอยู่กรุงเทพด้วยกัน เขาก็ได้สัญชาติ ได้วีซ่าถาวร ได้ลูกได้เต้ากันหมดแล้วนะคะ เหลือยายแก้วคนเดียวมั้งที่ยังไม่ได้ผ่าน เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่นะคะ ทุกๆปี ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะกลับเมืองไทยเนาะ จะกลับไปอยู่เมืองไทย จนถึงหน้าร้อนถึงจะกลับมาเนาะ แต่ทีนี้ปีนี้ก็อย่างว่าเนาะ 2 ปี 2 ปีแล้ว ต้องเรียนให้จบนะคะ เรียนให้จบ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะคะ เขามีกำหนดกฎหมายมาอย่างนั้น เราก็ต้องเรียน เราจะดื้อแพ่งไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนเต็มทีแล้วก็โอเค bye bye さよならนะคะ จุ๊บจุ๊บ